สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SurvivalTrading นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์คู่ AUDUSD นะครับว่าผมมีการวิเคราะห์ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องดูนะครับว่า time frame อะไรนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนอย่างตอนนี้นะครับในคู่ เอ ยู นะครับ ก็จะเห็นว่า time frame day นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการขึ้น เห็นไหม ช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะที่เขาขึ้นไปนะครับขึ้นไปยาวเลยนะครับอ่าแล้วทีนี้เราจะมีจังหวะในการเข้าเทรดนะครับก็คือเราต้องรอจังหวะที่เขาย่อแล้วขึ้นย่อแล้วขึ้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเวลาเราย่อเนี่ยเราควรจะบายที่โซนไหนอ่ะอย่างช่วงนี้นะครับ อ่ะที่มีการย่ออ่ะแล้วก็ขึ้นอ่ะแต่ก็จะมีโซนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีจังหวะย่อการเข้าออเดอร์ของผมเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้นะครับที่ว่ามีการย่อนะครับแต่อันนี้ ต้องไปดูใน time frame เอส สี่ นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ จังหวะ ก่อนหน้านี้นะครับมาดู ช่วงนี้นะครับมีจังหวะ ลงมาก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะไปจบลูปนะครับ ในช่วงนี้นะครับ พอจบลูปในช่วงนี้นะครับเขาก็มีการย่อลงมา ก็เป็นการย่อขึ้นนะครับ ไอโซนนี้นะครับจะเรียกว่าโซนสวิงเลยนะครับสวิงเพื่อขึ้นต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะจบในลูปใหญ่ อันนี้เราก็เล่น จนให้จบลูปใหญ่นะครับ ในโซนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นโซนสวิงมีการขึ้นลงนะครับอันนี้ก็ขึ้น จังหวะนี้เองนะครับมีการลงมา มันจะมีช่วงนี้นะครับ ที่มีการลงมาเนี่ยเราก็หาจังหวะนะครับจังหวะ buy ของผม อ่าก็จะเปิดดูใน time frame เอส หนึ่ง นะครับเพื่อความแม่นยำด้วยนะครับจะมี ช่วงนี้นะครับ ช่วงแรกนะครับ ลงมาก่อนนะครับอ พอลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ โซนที่แม่นยำนะครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ลงมาในโซนสุดท้าย การลงมาเนี่ยในโซนสุดท้ายนะครับเขาก็จะมีการเด้งขึ้นนะครับไปตามลูปใหญ่นั่นเอง แล้วทีนี้เขาก็ขึ้นไปตามลูปใหญ่ จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้าในโซนนี้ได้นะครับเราก็จะมาปิดในโซนนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมรอนะครับในจังหวะ ในจังหวะนี้เลยนะครับ ย่อลงมาอีกทีนึงนะครับ ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับทีนี้เขาก็ดันราคาขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นในลูปใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือ time frame เอส สี่ นะครับแล้วก็ time frame day นะครับ อ่าก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าออเดอร์ของผมนะครับ ก็รอจังหวะที่เขาย่อ แต่เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเวลาเขาลงมาเนี่ย ลงมาได้ถึงบริเวณไหนนะครับ เราจะต้องมีตัวชี้วัดนะครับในการเข้าหานะครับว่าการลงมาในโซนสุดท้ายเนี่ย โซนที่ผมเปิดออเดอร์นะครับ โซนสุดท้ายเนี่ย คือโซนไหนนะครับ แล้วก็จังหวะที่ เราจะ follow ต่อเนี่ย เราจะ follow ต่อตรงไหนนะครับ อย่างเงี้ย เวลาเรากินเนี่ยครับ เราก็กินให้จบ loop ครับใน loop ใหญ่เลย ก็คือใน loop นี้นะครับ ก็ช่วงจังหวะลงแล้วก็ขึ้นอันนี้ก็คือเป็นการจบ loop นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะทำกำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกำไรเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าอันนี้พอร์ตจริงนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดทำกำไรนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่า ผมทำกำไรไปแล้วเท่าไหร่นะครับ จากโซนนี้นะครับสองโซน อันนี้ก็ลองคำนวณกันดูนะครับ อ่ะสองโซนนะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณครับ ไม้แรกเลยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ไม้ที่สองก็จะอยู่อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้ไม้แรกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ จากจุดนี้ถึงนี่นะครับ แล้วก็ไม้ที่สองก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะปิดทำกำไรเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ทุกครั้งนะครับที่เล่นนะครับ คุณต้องให้เหตุผลได้ ถ้าจะขึ้นนะครับ ขึ้นเพราะอะไร ถ้าจะลงนะครับ ลงเพราะอะไร ทุกสิ่งนะครับ มันมีที่มาที่ไป ไม่มโนไปเอง ดูตามจริงนะครับ ของสภาวะตลาด อย่างคนที่เรียนนะครับ เขาจะรู้แล้วนะครับว่า time frame ไหนเนี่ยบอกทิศทางนะครับ สมมุติว่ามันนะครับขึ้น week ลง day ขึ้น เอส สี่ ลง แบบเนี้ย หลายๆคนเนี่ยจะหลงเทรน แต่ตัวชี้วัดนะครับที่ระบบมีนะครับจะช่วยสนับสนุน มีเพียง trend line อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับ แล้วถ้าเข้าเนี่ยจะเข้าสวิงไหนล่ะ time frame อะไร การวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ใครๆก็ฝึกได้นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อแอดมิน ยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จทุกคนครับ สวัสดีครับ